ค่ะวันนี้กับช่อง manao channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมื่อฉันแอบพี่ไปเล่นน้ำฝนกันเย่ๆไปดูกันเลย เฮ้ยทำงานดีกว่า เฮ้ย พี่ มีอะไรหรอ หนูอยากไปเล่นน้ำฝนน่ะ ไปด้วยกันไหม โอ้ยเดี๋ยวไปถามพี่ก่อนไหม โอ้ยก็ได้ก็ได้ ไปขอพี่กันเถอะ เอาห้องพี่เนี่ย อยู่ในอ๋อโอเค พี่มีอะไร หนูขอไปเล่นน้ำฝนได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่สบายอีก เฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องพาไปโรงพยาบาล ก็ได้ค่ะพี่ แต่ไม่เป็นไร หรอกเดี๋ยวจะออกหนูจะแอบไปเล่นน้ำฝนเองฮะแล้วพี่จะว่าไหมอะ ไม่ว่าหรอก เสร็จสักทีเปลี่ยนชุดไปตลาดดีกว่า ฝนตกและ นี่เดี๋ยวพี่ไปตลาดก่อนนะ ค่ะครับ เดี๋ยวเอาร่มก่อน เอาผิด เดี๋ยววิ่งไปเลยเอาประตูนี่ไม่รู้อีก ไปตลาดไปตลาด ไม่มีรถเหรอ ขี่ไปได้ เดี๋ยวไปตลาด วันนี้ฉันจะไปซื้อกับข้าวดีกว่า กับข้าวไปให้น้องกินด้วย ไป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  อย่าวิ่งตรงนี้เดี๋ยวล้ม ลื่น ขี่มาถึงแล้ว ไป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  เฮ้ยถึงสักที อากาศหนาวแบบนี้เขาคงขายน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสไหมจ๊ะไม่ค่ะ เอาอะไรดี อ่ะวิ่งกัน ค่ะ อันหนึ่งค่ะ โอเคครับ ไอ้ข้าวโพดเหรอ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า พี่จังหวะนี้แหละ ออกไปกันเลย จริงเหรอ จริงสิเอ้ยพี่ไม่ไป แต่ว่าจะให้ไปอ่ะ ไม่ โอ้ยแล้วพี่จะตามหนูมาทำไมล่ะ เอ้า ก็หนูบอก ก็บอกไม่ใช่เหรอ ว่าให้ตามมา ไม่นะก็ตามหนูมาหน่อยสิ โอ้ยก็ได้ก็ได้ พี่ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาก็ไม่เอา พี่ไปแล้ว พี่ไม่ห้ามแล้ว เฮ้ย ต้องไปอาบน้ำอีกแล้ว ไปอาบน้ำใหม่เลยเนี่ยเฮ้ยเราจะตามมาทำไมนะ ไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำอุ่นๆดีกว่า ดูสิยังเล่นอยู่เลย ไปนั่งดูทีวีด้านนอกดีกว่า ไม่เล่นหรอกน้ำฝน เดี๋ยวก็เป็นไม่สบายอีก พี่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรหรอก เล่นคนเดียวก็ได้ จะได้ไม่ต้อง ถ้าเราอะเจออะไรสนุกสนุก พี่จะได้ไม่ต้องมาแย่งยี่บ้านใคร อ๋อ อ้าย เข้าบ้านคนอื่น อุ้ย เล่นน้ำฝนดีกว่า กลับบ้านดีกว่า 2 ชั่วโมงผ่านมา หนาวแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่า พอแล้วเหรอ พอแล้วสิหนาวแล้วไปอาบน้ำเลยปะเดี๋ยวจะได้นอน โอเค โอเค อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้ว หนูไปนอนแล้วนะ เออไปนอนเลยไปนอนเลย เดี๋ยวถ้าพี่กลับมาเดี๋ยวพี่บอก โอเคโอเคค่ะ นอน กลับบ้านกลับบ้าน โอ๊ย กลับบ้านไปหาน้อง ไม่รู้ว่ากินอะไรแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อน กลับบ้าน เดี๋ยว ทำกับข้าว เอ้ยไม่ต้องทำสิเราซื้อมาแล้ว2 กล่องเลย โอเค โอ้ย เดี๋ยวเข้าห้อง ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเข้าห้อง ไปเก็บร่มก่อนแล้วก็ นั่นแหละไม่ต้องเก็บร่มในห้องเก็บร่มหน้าเลย พี่มาแล้วจ้า ครับ พี่ครับผมมีอะไรจะบอกบอกเลยจ้า อย่าบอกนะพี่ ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องบอกก็ได้ นี่ อมยิ้ม มีอะไรคะพี่ พี่กลับมาแล้วนะ ค่ะ พี่หนูรู้สึกว่าหนูปวดหัวเหมือนกับไม่สบายเลยอะ เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่พักเฮ้ยตัวร้อนเลย ตามพี่มาก่อนเดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนเดี๋ยวไปถามพี่ก่อนว่าไปเล่นอะไรมา เฮ้ยพี่จะถามจริงๆหรอ ก็จริงนะสิ นี่ นี่ มีอะไรครับพี่ เอ้ย นี่น้องเป็นอะไรทำไมปวดหัวนี่แล้วก็ไม่ตัวร้อนด้วยนี่พี่จับแหละตัวร้อนจีเลย อ๋อ น้องเขาไปเล่นน้ำฝนมาเหรอครับฮะไปเล่นน้ำฝน เฮ้ยถึงว่าล่ะถึงปวดหัวไม่สบายด้วยใช่ไหมค่ะ เฮ้ยไปต้องพาไปโรงพยาบาลอีกแล้ว บอกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าห้ามเล่นน้ำฝนห้ามเล่นน้ำฝนก็ยังจะแอบไปเล่นอีกอยู่ มันน่าไหมเนี่ยฮะ ไม่ค่ะ ต้องพาไปโรงพยาบาลอีกแล้ว ไป ขึ้นรถ จะพาไปโรงพยาบาล ว้า เอาร่มออก ไม่ เนี่ย เห็นไหม ที่อย่างเงี้ย จะไม่เอาร่มออก พ่อไม่ให้ไปเล่นน้ำฝนนี่ นี่ แบบ อือหือ จอด ชึบชึบ พี่กางร่มก่อน ลงมา ได้ไม่ใส่รองเท้ามาอีก ไม่เอาอะพี่ หนูไม่อยากใส่ เฮ้ย ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ ไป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  เร็ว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  เข้าห้อง เข้าห้อง เอาร่มออก เขาไม่ให้เอาร่มเข้ามา ก็ได้ค่ะพี่ คุณพยาบาลคะ นี่เลยค่ะ พอดีว่าน้องหนูเขาไปเล่นน้ำฝนมาค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่สบาย อ๋อ เดี๋ยวหมอดูอาการให้ละกันนะคะ นี่ หมอดูแล้วนะคะ น้องจะเป็นหวัดแล้วก็เป็นติดเชื้อกับฝน เพราะว่าฝนมันก็อันตรายอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยแบบ ก็เลยไม่สบายอะค่ะ ก็เดี๋ยวคุณหมอจะให้ยานะคะ โอเคค่ะ ไปรับยาได้เลยนะคะ ยาอะไรคะ ยาแก้ปวดท้อง เอ๊ะ ไม่ใช่ ใช่ค่ะ ยาแก้ไม่สบายแล้วก็ยาแก้ปวดหัวนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นบอกว่าปวดหัวค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ มารับยาค่ะ ยาอะไรคะ ยาแก้ไข้ค่ะ แล้วก็ยาแก้ปวดหัว โอเค นี่ค่ะ กี่บาทคะ 230 บาทค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกลับบ้าน อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบคลิปไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง manao channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว